สวัสดีค่ะขวัญใจ Style วันนี้นะคะ จะพาท่านไปสู่ เมืองอยุธยานะคะ เมืองมรดกโลกนะคะ แล้วก็ดินแดนประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปที่ประตูกาลเวลาตรงนี้นะคะเลยดีกว่านะคะ ตามขวัญใจ Style มาได้เลย นะคะวัดแรกที่ขวัญใจ Style พามานะคะ คือวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดที่สร้างขึ้นเมื่อสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ วัดนี้นะคะข้อดีแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นก็คือเจดีย์นะคะเจดีย์นี้เป็นเจดีย์ที่ สูงที่สุดในจังหวัดอยุธยานะคะภายในข้างในก็จะเดี๋ยววันนี้ขวัญใจ Style จะพาเข้าไปข้างในนะคะข้างในจะมี พระพุทธรูปแล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหนอยู่ข้างในเป็นบ่อ สามารถหย่อนเหรียญลงไปตรงกลางได้นะคะ แล้วก็ภายด้านหลังของวัดนี้นะคะจะมี อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากใครไม่เคยมาเดี๋ยวขวัญใจ Style จะพาไปเที่ยวนะคะ ทุกที่เลยนะคะ เดี๋ยวตามกันมา ทางเข้าไหว้พระนเรศวรจุดสังเกตนะคะ ก็จะมี ไก่ชนเหลืองหางขาวอยู่ที่นี่นะ อยู่ทางด้านหลัง องค์พระเจดีย์นะคะ มาทางด้านหลัง เลย สิ่งที่ยืนยันได้ถึงความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ท่านนะคะ ก็คือเห็นไหมรูปปั้นไก่เต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับคนที่บนบานศาลกล่าวท่านแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็สมดังหวังนะคะ ก็จะนำเอารูปปั้นไก่นะคะ มาแก้บนกันนะคะ ที่นี่เยอะมากเป็นไก่เยอะมาก ประวัติโดยย่อของวัดพนัญเชิงนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ ก่อสร้างเมื่อสมัยอโยธยาเป็นราชธานีนะหรือก่อนกรุงศรีอยุธยา 26 ปีนะคะ โดยพระเจ้าดวงเกงกฤษณราชพระเจ้าสายน้ำผึ้งนะคะครองราชย์ในขณะนั้นได้สร้าง องค์พระขึ้นมานะคะมาสู่ วัดพนัญเชิงนะคะ ภายในจะมี องค์หลวงพ่อโตนะคะ ที่เป็นที่เคารพรักของชาว เป็นที่เคารพของชาวไทยและชาวจีนนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งของหลวงพ่อโตก็คือองค์ซัมปกงนะคะ เป็นองค์ที่ คนจีนนะคะค่อนข้างจะนับถือแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ คนไทยนะคะก็ จะมากราบไหว้ที่นี่เป็นประจำนะคะแล้วก็สามารถขอพรได้หลายประการเลยนะคะขวัญใจ Style ก็อยากให้ทุกคนมาที่นี่นะคะ ข้อดีของวัดพนัญเชิงนะคะก็คือเป็นวัดที่ มี พระองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอยุธยานะคะก็คือหลวงพ่อโตที่อยู่ ข้างหลังของขวัญใจ Style นี่เองนะคะสวยงามมากๆเลยเนาะนะคะแล้วองค์ใหญ่มากเลยนะ นอกจากทุกท่านจะมาไหว้องค์หลวงพ่อโตนะคะหรือ เราสามารถเดินมาที่ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากได้นะคะตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆนะคะใกล้ๆกับทางด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ ถ้าหันหน้าทางเข้าวิหารก็อยู่ขวามือเดินออกมาเรื่อยๆก็จะเจอนะอยู่ริมแม่น้ำเลยนะคะศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะคะเป็นที่ที่ คนจีนนะคะให้ความนับถือมากๆนะคะและสามารถจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้นะคะก็ใครสนใจก็มาที่นี่ได้ทั้งไหว้หลวงพ่อโตแล้วก็แม่สร้อยดอกหมากด้วยนะ ที่บอกนะคะที่นี่จะมีเทพเจ้าเต็มไปหมดนะคะมีเจ้าแม่กวนอิมพันมืออยู่ที่นี่ด้วยนะ เราสามารถมาทำบุญสะเดาะเคราะห์ได้ที่นี่ด้วยนะคะ ไปไหว้พระรอบเกาะ อยุธยาต่อนะคะก็หลังจากที่เราไป มาจากวัด พนัญเชิงนะคะเราก็จะเริ่มเข้าไปตัวเมืองนะคะแถบตัวเมืองนี้มีวัดเยอะแยะไปหมดเลยเมื่อเราข้ามแม่น้ำไปนะคะก็จะเจอกับ ตัวเมืองนะ วัดมหาธาตุจริงๆตอนนี้ไม่ใช่วัดที่มีพระสงฆ์อยู่นะคะแต่จะเป็นบริเวณของอุทยานประวัติศาสตร์นะคะวัดมหาธาตุนะคะเป็นวัดที่ต้องเสียค่าเข้าชมนะคะเดี๋ยวเราจะไปเสียค่าเข้าชมกันดีกว่าแล้ว นี่ทางด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูประวัติกันดีกว่าว่าที่นี่เป็นยังไงนะคะ โบราณสถานวัดมหาธาตุนะคะวัดมหาธาตุเป็นวัดที่อยู่ภายใน เกาะเมืองอยุธยานะคะที่บอกว่าเป็นเกาะเห็นไหมนะคะเมืองอยุธยา ด้านตะวันออกนะคะของพระราชวังหลวงนะคะ วัดมหาธาตุนี่ในสมัยก่อนเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะปัจจุบันนะคะวัดมหาธาตุตอนนี้ก็คงจะเหลือแต่ซาก ปรักหักพังนะคะที่มีคุณค่าให้ ชนรุ่นหลานนะคะ มาดูกันนะ ความรุ่งเรืองในสมัยอดีตนะคะ ในยามค่ำคืนที่นี่ก็จะสวยงามมากนะคะเพราะว่ามีไฟประดับด้วยนะคะ ในวัดมหาธาตุเนี่ยเห็นไหมนะคะมีพระปรางนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยห่อหุ้มด้วย ทองนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะในสมัยอยุธยาตอนนี้ก็นานมากแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าว่า จริงๆวัดมหาธาตุมีไฮไลท์อะไร
สิ่งมหัศจรรย์ที่สุดของที่นี่ก็คือเศียรพระพุทธรูปในรากไม้นะคะ ที่เป็นเศียรพระพุทธรูปหินทรายที่แตกหักมาจากองค์พระนะคะแล้วก็ถูกรากของต้นไทรโอบล้อมอยู่นะคะ
วิหารพระมงคลบพิตรนะคะอยู่ทางทิศใต้ของวัดพระศรีสรรเพชญนะคะเป็นวัดที่เป็น พระคู่บ้านคู่เมืองที่เป็นวัดพระที่ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพระที่มีขนาดใหญ่นะคะข้างในจะมีพระมงคลบพิตรประดิษฐานอยู่นะคะองค์ใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวขวัญใจ Style พาเข้าไปนะคะ เพชรนะคะเป็นวัดที่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองใน อยุธยาเลยนะคะเทียบได้กับวัดพระแก้วในปัจจุบันหรือเป็นต้นแบบของวัดพระแก้วในปัจจุบันเป็นวัดหลวงนะคะที่ ไม่มีพระสงฆ์นะคะจำพรรษาอยู่นะคะแล้วก็มีเจดีย์อยู่3องค์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสู่ประตูกาลเวลาละ ข้างในเป็นยังไง เขาบอก บรรยากาศภายในนะคะก็จะเหมือนกับเราข้ามประตูสู่กาลเวลามายัง ดินแดนที่เป็นมรดกโลกนะคะ พบกับเจอกับเจดีย์นะคะซึ่งเป็นที่เที่ยวที่ใหม่นะคะที่กำลังฮิตนะคะเราก็มาได้นะคะตรงนี้ นะคะวัดพระงามนะคะประตูกาลเวลาค่ะ
วันนี้ขวัญใจ Style ได้พาย้อนเวลาไปดินแดนประวัติศาสตร์อยุธยานะคะ ถ้าใครสนใจอยากไปกับขวัญใจ Style อีกอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับขวัญใจ Style ด้วยนะคะ